สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นักเรียนม .สี่ นะคะ โรงเรียนปาล์มพัฒนวิทย์นะคะ หัวข้อที่ครูจะสอนต่อไปนี้ก็คือเรื่องอนุภาคมูลฐานในอะตอมนะคะ ตอนนี้นักเรียน เหมือนม .สี่ ม .สี่ ทับสองครูให้ใบงานไปทำไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง เรื่องโครงสร้างแบบจำลองอะตอมนะคะม .สี่ ทับหนึ่งเนี่ยครูได้สอนแล้วนะคะ แม้ว่ายังไม่ครบทุกแบบจำลองอะตอมนะคะ แล้วก็ม .สี่ ทับสามก็คือได้ทำใบงานเรื่องโครงสร้างแบบจำลองอะตอมไปแล้วนะคะ ทีนี้มาจนถึงการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเราจะรู้แล้วตอนนี้ว่าอนุภาคมูลฐานในอะตอมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในอนุภาคมูลฐานในอะตอมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ขอให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนเล่มนี้ขึ้นมานะคะ วิชานี้เป็นวิทยาศาสตร์กายภาพนะคะ ซึ่งครูบอกม .สี่ ทับหนึ่งวิทย์คณิตแล้วว่าเราเรียนไปด้วยกันนะคะ เพราะมันมีมันจะมีเนื้อหาที่เหมือนกันอยู่นะคะ เพราะนั้นเราก็คือเรียนไปด้วยกันได้เลย อันไหนที่เราเรียนไม่เหมือนเพื่อนครูก็จะอัดคลิปให้ต่างหากนะ อ่ะ อันนี้หยิบหนังสือเรียนเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็บันทึกใหม่ เมื่อกี้ลืมกดปากกา อ่ะ ตอนนี้รู้แล้วอนุภาคมูลฐานในอะตอมนะคะ จะประกอบไปด้วยนิวตรอนนะคะ โปรตอน แล้วก็อิเล็กตรอนนะคะ รูปนี้นักเรียนจะเจอในหนังสือเรียนหน้าที่แปดนะคะ แล้วก็ตารางนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่เก้า อิเล็กตรอนใช้สัญลักษณ์เป็นตัว E นะคะ มีประจุลบ แสดงว่ามันมีประจุเป็นลบหนึ่ง P เนี่ยนักเรียนจะเขียน P เฉยๆหรือ P บวกก็ได้นะคะ ส่วน N เนี่ยก็คือนิวตรอนนะคะ P โปรตอน N นิวตรอน E อิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบหนึ่ง P โปรตอนมีประจุเป็นบวกหนึ่ง ส่วน N นิวตรอนไม่มีประจุนะคะ มันจะเป็นกลางทางไฟฟ้า และโดยปกติในอะตอมที่มันเป็นกลางเนี่ย มันจะมีจำนวนโปรตอนกับจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากัน ทีนี้นักเรียนจะสังเกตมวลนะคะ มวล mass ตัวเนี้ยแปลว่ามวลนะ แปลว่ามวล อ่ะ มวลของอิเล็กตรอนจะเท่ากับ เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบยี่สิบแปด มวลของโปรตอนเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ และมวลของนิวตรอนเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ จริงๆมันไม่ได้เท่ากันเป๊ะนะคะ แต่ว่าเขาปัดละ ปัดให้มันเข้าใจง่ายๆว่ามันใกล้เคียงกันมาก เพราะฉะนั้นในการรวมมวลของอะตอมเนี่ย เราจะไม่รวมมวลของอิเล็กตรอนนะ เราจะรวมมวลของโปรตอนกับนิวตรอนเข้าด้วยกัน เราไม่รวมมวลของอิเล็กตรอนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการคำนวณจำนวนอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ แต่ว่าเรามารู้จักสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุกันก่อน สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุประกอบไปด้วยอะไรมั่งนะคะ มันจะมีสามส่วน ส่วนที่เป็นตัวเลขนะคะสองส่วนตัวบนกับตัวล่าง หรือมันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวอักษร ส่วนที่เป็นตัวอักษรเนี่ยก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ธาตุ สัญลักษณ์ธาตุนะคะ ส่วนที่เป็นตัวเลขข้างบน mass number เนี่ยแปลว่ามวลอะตอมหรือเลขมวล นะคะ ซึ่งก็คือจะเอา number of proton ก็คือโปรตอนกับ number of neutron ก็คือจำนวนนิวตรอนเนี่ยบวกกัน ส่วน atomic number ตัวข้างล่างก็คือเลขอะตอม นะคะ บางตารางธาตุเนี่ยอาจจะสลับเลขอะตอมกับมวลอะตอมกันนะคะ ก็นักเรียนดูแล้วกันถ้าเป็นมวลอะตอมก็คือมันจะมากกว่าเลขอะตอมนะคะ เลขอะตอมเนี่ยก็คือจะบอกจำนวน P โปรตอน นะ อ่ะ เลขอะตอมบอกจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสนะคะ แล้วก็เลขมวลหรือมวลอะตอมอ่ะตัวนี้เลขมวลหรือใช้คำว่ามวลอะตอมก็ได้ เหมือนกันนะคะ จะเป็นจำนวนโปรตอนบวกกับจำนวนนิวตรอนนะคะ นะก็คือเอาเลขอะตอมมาบวกกับนิวตรอนนั่นเอง มาดูตัวอย่างการคำนวณ อ่ะอย่างเช่นตัวนี้เป็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ ฮีเลียม นะคะธาตุฮีเลียมจะอยู่หมู่ที่แปดของตารางธาตุนะถ้าเรียนเปิดตารางธาตุนะคะจะมีตัวเลขอยู่สองตัวเลขคือเลขสี่กับเลขสองเลขสี่ก็คือ atomic mass แปลว่าอะไรนะ atomic mass แปลว่า มวลอะตอมหรือเลขมวลนะคะหรือเลขมวล ซึ่งก็คือเอาจำนวน P โปรตอนบวกกับจำนวน N นะคะ N นิวตรอน ส่วนตัวเลขข้างล่างคือ atomic number ก็คือเลขอะตอม อ่ะเลขอะตอมซึ่งจะเป็นตัวบอก ตัว sharp เนี่ยแทน แทนจำนวนเนาะจำนวนโปรตอน แสดงว่า He ฮีเลียมเนี่ยมีจำนวนโปรตอน เท่ากับ สอง และมันจะมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับเท่าไหร่ ในอะตอมที่มันเป็นกลางจำนวนโปรตอนกับจำนวนอิเล็กตรอนมันเท่ากัน เพราะนั้นจำนวนโปรตอนเท่ากับสองจำนวนอิเล็กตรอนก็เท่ากับสองด้วย ส่วนจำนวนนิวตรอน นักเรียนก็เอาสี่มาลบกับสองก็ได้สองแสดงว่าอนุภาคมูลฐานของฮีเลียมเนี่ยมีโปรตอนเท่ากับสองมีอิเล็กตรอนเท่ากับสองและมีนิวตรอนเท่ากับสอง นะอ่ะไปดูตัวอย่างที่สอง ตัวนี้คือใครรู้บ้างว่า Ca คือธาตุอะไร Ca แคลเซียมนะคะ Ca คือธาตุแคลเซียม อ่ะ แคลเซียม พบได้ในไหนนะแคลเซียม อ่ะตัวนี้สัญลักษณ์มันเขียนอยู่ยี่สิบ กับ สี่สิบจุดสี่เจ็ดแปด ตัวไหนคือเลขมวลตัวไหนคือเลขอะตอมดี ตัวเลขที่น้อยคือเลขมวลเอ้ยไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยคือเลขอะตอมตัวเลขที่มากคือเลขมวลทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าเลขมวลมันเป็นทศนิยมอยู่ใช่ไหมคะให้นักเรียนปัดเป็นจำนวนเต็มนะคะจะได้คำนวณง่ายๆนะปัดเป็นจำนวนเต็มการปัดเป็นจำนวนเต็มก็คืออาศัยหลักทางคณิตศาสตร์ถ้ามันน้อยกว่าจุดห้าคือปัดทิ้งถ้ามันมากกว่าจุดห้าคือปัดขึ้นอันนี้มันจุดศูนย์เจ็ดเพราะนั้นเราปัดทิ้ง นะคะเพราะนั้นเราก็จะได้ เลขอะตอม เท่ากับ ยี่สิบ เลขมวล เท่ากับ สี่สิบ อ่ะ ตอนนี้เรารู้เลขอะตอมกับเลขมวลแล้ว มาหาจำนวนโปรตอนค่ะ จำนวนโปรตอนจะเท่ากับเลขอะตอมก็เท่ากับ ยี่สิบ จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนเท่ากับ ยี่สิบ จำนวนนิวตรอนให้นักเรียนเอาเลขมวลกับเลขอะตอมมาลบกันอ่ะ ลบกันก็ได้ ยี่สิบ เพราะนั้นจำนวนอนุภาคมูลฐานในอะตอมของแคลเซียม แคลเซียมจะประกอบไปด้วยโปรตอน ยี่สิบ ตัวนะคะ อิเล็กตรอน ยี่สิบ และนิวตรอน ยี่สิบ นะอ่ะ ไปดูตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สาม K โพแทสเซียมนะคะ K โพแทสเซียมมีเลข สิบเก้า กับ สามสิบเก้าจุดศูนย์เก้าแปด ตัวไหนเป็นเลขมวลดีคะ ตัวไหนเป็นเลขอะตอม เลขอะตอม เท่ากับ สิบเก้า เลขมวล เท่ากับ สามสิบเก้า นี่เราปัดแล้วนะ อันนี้จุดศูนย์เก้าแปด น้อยกว่าจุดห้าเราปัดทิ้งนะคะ ปัดทิ้งไปเลยนะ เพราะนั้นได้ สามสิบเก้า เพราะนั้นจำนวนโปรตอนจำนวน P โปรตอน อ่ะ P คือโปรตอนอ่ะย้ำอีกที P คือโปรตอนเนี่ย ก็เท่ากับเลขมวล เท่ากับเลขมวลตัวนี้เท่ากับ สิบเก้า จำนวน E อิเล็กตรอน เท่ากับอะไร เท่ากับ สิบเก้า ด้วย เพราะมันต้องเท่ากับจำนวนโปรตอน เพราะอะตอมมันเป็นกลาง ถูกไหมคะ ส่วนจำนวนนิวตรอน อ่ะ N นิวตรอน ให้นักเรียนเอาเลขมวลกับเลขอะตอมมาทำอะไรกันคะ เอามาลบกันใช่ไหม ก็ได้ สามสิบเก้า ลบ สิบเก้า เท่ากับ ยี่สิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนโปรตอน สรุปนะ จำนวนโปรตอนของโพแทสเซียมเท่ากับ สิบเก้า จำนวนอิเล็กตรอนของโพแทสเซียมเท่ากับ สิบเก้า และจำนวนนิวตรอนของโพแทสเซียมเท่ากับ ยี่สิบ อ่ะ ตัวอย่างต่อไป เอ็ม จี แมกนีเซียม นะคะ เอ็ม จี แมกนีเซียม สิบสอง คือ เลขอะตอม ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ห้า ตัดทิ้ง เหลือ ยี่สิบสี่ อันนี้คือเลขมวล ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนโปรตอน เท่ากับ สิบสอง จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ สิบสอง จำนวนนิวตรอนเท่ากับ ยี่สิบสี่ ลบ สิบสอง ก็เท่ากับ สิบสอง โอเคไหมคะ เลขอะตอมดูจาก ตัวเลขที่น้อยนะคะ มวลอะตอมดูจากตัวเลขที่มากกว่า นักเรียนดูสัดส่วนของมันนะคะ เลขมวลหรือมวลอะตอมเนี่ยครูอย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่สไลด์แรกแล้วว่าเลขมวลหรือมวลอะตอมเนี่ยคือเขาเอามวลเขาคิดมวลของ โปรตอนกับมวลของนิวตรอนรวมกัน เพราะว่ามวลของอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะน้อยมาก น้อยจนเขาไม่เอามาคิดนะคะ เพราะนั้นก็เอามวลของโปรตอนกับนิวตรอนรวมกัน เพราะนั้น สิบสองบวกสิบสอง ก็ได้ ยี่สิบสี่ นะ อ่ะ ต่อไป ธาตุที่เป็นไอโซโทปกันคืออะไร อันนี้อยู่ในหนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนหน้าที่ เท่าไหร่แล้ว สิบเจ็ดไหม สิบเจ็ด สิบแปด หรือเปล่านักเรียนเปิดดูนะคะ เปิดตามนะ อ่ะ ทีนี้ธาตุไฮโดรเจน อ่ะ ธาตุไฮโดรเจนก็คือ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึง สีแดงดีกว่า อ่ะ ธาตุ H ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเนี่ยเราใช้เป็นตัว H ไฮโดรเจนนะคะ ทีนี้ไอโซโทปคืออะไร มาดูทีละตัวนะคะ ไฮโดรเจนที่เป็นไฮโดรเจนหนึ่ง หนึ่ง ก็คือมีโปรตอนเท่ากับหนึ่ง มีอิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอน แสดงว่าอิเล็กตรอนมันก็เท่ากับหนึ่งตัวด้วย มีนิวตรอนเท่ากับศูนย์ ทำไมนิวตรอนเท่ากับศูนย์ นักเรียนก็เอาตัวเลขเลขบนกับเลขล่างก็คือเลขมวลกับเลขอะตอมมันลบกันมันก็ได้ศูนย์ แสดงว่า ไฮโดรเจนหนึ่ง หนึ่งเนี่ย มันไม่มีนิวตรอน เราเรียกตัวนี้ว่าโปรเทียม มันมีชื่อเรียกเฉพาะของมัน ส่วนไฮโดรเจนหนึ่ง สอง ตัวนี้เรียกชื่อว่าดิวเทเรียมนะคะ และไฮโดรเจนหนึ่ง สาม เรียกชื่อว่าทริเทียม นะ เพราะนั้นตัวนี้โปรตอนเท่ากับหนึ่ง อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่งด้วย นิวตรอนก็เท่ากับหนึ่ง ก็คือเอาสองลบกับหนึ่ง ส่วนตัวนี้ นิวตรอนเท่ากับสอง เอาสามลบกับหนึ่ง นักเรียนก็จะเห็นว่า เจ้าธาตุทั้งสามตัวเนี่ยมันเป็นธาตุชนิดเดียวกัน คือธาตุไฮโดรเจน ถูกไหมคะ เป็นธาตุชนิดเดียวกัน มีเลขโปรตอนเนี่ยจำนวนโปรตอนเท่ากัน แต่มีจำนวนนิวตรอนไม่เท่ากัน เราเรียกธาตุที่เป็นธาตุชนิดเดียวกัน แต่มีจำนวนนิวตรอนไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่ามันจะมีเลขมวลเนี่ย เลขมวล เลขมวล ไม่เท่ากัน นะคะ เราเรียกธาตุกลุ่มนี้ว่าเป็นธาตุไอโซโทปกัน นะ อ่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ธาตุไอโซโทป อันนี้คือของคาร์บอนนะคะ มีคาร์บอนสิบสองอ่ะ เวลาเราเรียกชื่อนะ เราจะเรียกชื่อตามมวล มวลของมัน มวลอะตอม คาร์บอนสิบสอง คาร์บอนสิบสามอ่ะ ตัวนี้คือคาร์บอนสิบสาม แล้วก็คาร์บอนสิบสี่ คาร์บอนสิบสี่นะคะ พอเราคิดจำนวนโปรตอนแล้ว เราได้เท่ากันหมดเลย โปรตอนเท่ากับหก ก็เพราะว่ามันเป็นธาตุชนิดเดียวกัน มันจะต้องมีเลขโปรตอนหรือเลขอะตอมเนี่ยเท่ากัน ทีนี้มาดูเลขนิวตรอน จำนวนนิวตรอนสิบสองลบหกก็ได้หกอันนี้เอาสิบสามลบกับหกได้เจ็ด อันนี้เอาสิบสี่ลบหกก็ได้แปดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันจะมีจำนวนนิวตรอนไม่เท่ากันเลขมวลเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เลขมวลมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราเรียกธาตุกลุ่มนี้ว่าเป็นธาตุไอโซโทปกัน นะคะธาตุไอโซโทปกันนักเรียนจะเห็นในแผนภาพในแผนภาพก็คือโปรตอนกับนิวตรอนอยู่ตรงกลางถูกไหมคะตรงกลางของอะตอมเนาะแล้วก็อิเล็กตรอนอยู่รอบๆเมื่อมันมีโปรตอนเท่ากับหก มันก็จะมีอิเล็กตรอนหกตัวด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้ก็เหมือนกันโปรตอนเท่ากับหกอิเล็กตรอนก็เท่ากันก็คือหกแต่นิวตรอนเป็นตัวที่ไม่เท่ากัน อ่ะนิวตรอนเป็นตัวที่ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นธาตุที่มีนิวตรอนไม่เท่ากันมันมีเลขมวลไม่เท่ากัน นะคะมันนั้นก็เป็นธาตุไอโซโทป มาดูธาตุต่อไปกลุ่มที่เรียกว่าเป็นธาตุอ๋อก่อนจะไปขึ้นธาตุไอโซโทน ประโยชน์มีอะไรมั่ง มีประโยชน์ไหมธาตุไอโซโทปไฮโดรเจนเป็นอะตอมชนิดเดียวที่ไม่มีนิวตรอนไฮโดรเจนหนึ่งหนึ่งนะคะเป็นอะตอมชนิดเดียวที่ไม่มีนิวตรอน น้ำที่เป็นไฮโดรเจนหนึ่งสองเนี่ยมันมีสูตรเป็น ดี ทู โอ ไม่ใช่ เอช ทู โอ นะแต่มันก็คือ S แหละนะ เขาจะเรียกว่าน้ำมวลหนักนะคะ heavy water แล้วก็ไฮโดรเจนหนึ่งสามเนี่ยเป็นธาตุกัมมันตรังสีอะไรคือธาตุกัมมันตรังสี ธาตุกัมมันตรังสีก็คือธาตุที่มันแผ่รังสีได้เพราะนั้นน้ำที่เกิด เอช หนึ่งสาม เนี่ยมีอันตรายเดี๋ยวเราค่อยมาศึกษากันต่อว่ามันมีอันตรายยังไง ส่วนเจ้าตัวคาร์บอนสิบสี่เนี่ยนะคะมันใช้ประโยชน์ในการหาอายุของวัตถุโบราณนะ เดี๋ยวพอหัวข้อหลักๆเรื่องธาตุกัมมันตรังสีเดี๋ยวค่อยมาเน้นอีกทีนะ อ่ะต่อไป ธาตุที่เป็นกลุ่มไอโซโทนไอโซโทนนะคะไอโซโทนเป็นธาตุอะตอมของธาตุต่างชนิดกันที่มีจำนวน นิวตรอนเท่ากัน นะคะอ่ะยกตัวอย่างตัวอย่างที่เก้า ระหว่างคาร์บอนสิบสี่กับออกซิเจนสิบหก นะพอนักเรียนหาอนุภาคมูลฐานแล้วเนี่ยคาร์บอนสิบสี่ก็จะมีจำนวนโปรตอนหกตัว จำนวนนิวตรอนแปด แปดนี่มาจากไหน ก็สิบสี่ลบกับหก ส่วนจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับหกเนี่ยเพราะมันจะต้องเท่ากับจำนวนโปรตอน ถูกไหม อ่าต่อไปอันนี้คือของ O ออกซิเจน อันนี้ของ O ออกซิเจนโปรตอนเท่ากับแปด นิวตรอนเท่ากับแปด นิวตรอนก็คือเอาสิบหกลบกับแปด เนี่ยสิบหกตัวเนี้ยนะคะมาลบกับแปดก็ได้แปดอิเล็กตรอนเท่ากัน เพราะมันต้องเท่ากับโปรตอน ซึ่งเราจะเห็นว่า จำนวนนิวตรอนของคาร์บอนสิบสี่กับจำนวนนิวตรอนของออกซิเจนสิบหกมีค่าเท่ากันก็คือเท่ากับแปด เอาคดคด เท่ากับแปดเพราะฉะนั้น คาร์บอนสิบสี่กับออกซิเจนสิบหกเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นไอโซโทนกัน เป็นธาตุไอโซโทนไม่ใช่ไอโซโทปถ้าไอโซโทปต้องเป็นธาตุชนิดเดียวกันที่มีเลขมวลต่างกันอันนี้ไอโซโทนคือธาตุต่างชนิดกันที่มีจำนวนนิวตรอนเท่ากันก็คือเลขข้างบนลบเลขข้างล่างแล้วมันลบกันได้เท่ากันนะคะ อ่ะตัวอย่างอีกตัวหนึ่ง ฟอสฟอรัส อ่ะฟอสฟอรัส สามสิบเอ็ดกับซัลเฟอร์สามสิบสองอ่ะลองลบกันแล้วนะคะเราจะได้นิวตรอนของฟอสฟอรัสเท่ากับสิบหกและนิวตรอนของซัลเฟอร์ก็เท่ากับสิบหกด้วย นะคะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เป็นไอโซโทนกัน อ่ะต่อไปธาตุไอโซบาร์นะคะอะตอมของธาตุที่เป็นไอโซบาร์กันก็คืออะตอมของธาตุต่างชนิดกันที่มีเลขมวลเท่ากัน ตัวอย่างเช่นคาร์บอนสิบสี่ กับไนโตรเจนสิบสี่ อ่ะเห็นไหมว่ามันมีเลขมวลเท่ากันคือเท่ากับสิบสี่ แต่ว่ามันเป็นธาตุคนละชนิดตัวนี้คือธาตุคาร์บอนตัวนี้คือธาตุไนโตรเจนเพราะฉะนั้นธาตุคนละชนิดกันที่มีเลขมวลเท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเลขมวลเท่ากันแบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็นไอโซบาร์กัน อ่ะแคลเซียมสี่สิบ อาร์กอนก็สี่สิบ นะคะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นไอโซบาร์กันหลักการจำง่ายๆก็คือถ้าเป็นธาตุไอโซโทปปอปลานะโปรตอนเท่ากันถ้าภาษาอังกฤษ ไอโซโทป ก็คือตัว P ถูกไหม อันนี้ภาษาไทยไอโซโทนตัว N ก็คือนิวตรอนเท่ากัน ไอโซโทน อ่ะตัว N เท่ากันต่อไปไอโซบาร์ตัว B ก็คือเลขบนเท่ากันนะคะ ไอโซบาร์ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษใครอยากจำภาษาอังกฤษไอโซบาร์ก็คือตัว A A ก็คือ atomic mass นะคะเท่ากันอันนี้ก็คือ B บนนะคะ B บนเนี่ยไอโซบาร์ก็คือเลขบนเท่ากัน นะอันนี้ก็คืออการตั้งข้อสังเกตของไอโซโทปไอโซโทนและไอโซบาร์สามตัว นะ อ่ะมาดูตัวอย่าง เพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างเพิ่มเติม O ออกซิเจน นะคะ O ออกซิเจนเนี่ย เขาบอกว่ามีมวลอะตอมเท่ากับสิบเจ็ด มีมวลอะตอม ไม่ใช่มวลอะตอมสิ mass number เลขมวล ตัวนี้คือเลขมวลตัวนี้คือเลขอะตอม เลขอะตอมของออกซิเจนเนี่ยมันเท่ากับ แปด เปิดตารางธาตุนะเท่ากับแปด อ่ะเท่ากับแปดแสดงว่า โปรตอน เท่ากับ เลขอะตอม ก็เท่ากับแปด นะคะนิวตรอนนิวตรอนคิดยังไงนะ นิวตรอนเอาเลขมวล ลบกับเลขอะตอม สิบเจ็ดลบแปด ได้ เก้า อ่ะ อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเท่ากันกับโปรตอน เพราะนั้นเท่ากับแปดด้วย ตัวนี้เป็นไอโซโทปไหม เป็นเพราะว่าปกติแล้ว ออกซิเจนโดยทั่วไปในธรรมชาติจะเป็นออกซิเจนสิบหกนะคะตัวนี้ก็จะเป็น O แปด แล้วก็สิบเจ็ด นะคะ O แปด สิบเจ็ด อ่ะต่อไปตัวนี้เขาไม่บอกเขาบอกเลขอะตอมมาเลขอะตอมเท่ากับสิบห้าเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไปเปิดตารางธาตุว่าธาตุอะไรที่มีเลขอะตอมเท่ากับสิบห้า ซึ่งมันจะตรงกับตัว P นะคะ P ฟอสฟอรัสนะ P ฟอสฟอรัสอ่ะตัว P เขียนไว้ก่อน ทีนี้มันมีเลขโปรตอนเท่ากับเท่าไหร่ก็คือเท่ากับ สิบห้า อ่าเท่ากับสิบห้าเพราะมันต้องเท่ากับเลขอะตอม มีเลขนิวตรอนเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็เอาสามสิบเอ็ดลบกับสิบห้า ก็ได้เท่ากับสิบหก มีนิวตรอนเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีอิเล็กตรอนเท่ากับเท่าไหร่ช่องนี้คืออิเล็กตรอน นะ E อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนก็ต้องเท่ากับโปรตอนก็ได้สิบห้าเหมือนกัน อ่ะตัวนี้เขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ว่าไง ก็สิบห้าแล้วก็ข้างบนก็เป็น สามสิบเอ็ดนะคะ อ่ะ atomic number ของตัวที่สามสิบแปด เดี๋ยวครูจำไม่ได้เปิดแป๊บนึง ตัวที่สามสิบแปด สามสิบหก คริปตอน อืมสามสิบหกคริปตอน atomic number สามสิบแปด สตรอนเทียมนะคะใช้ตัวย่อคือ เอส อาร์ อืม เอส อาร์ บอกจำนวนนิวตรอนมาว่าเท่ากับห้าสิบบอกจำนวนเลขมวลมาเท่ากับสามสิบแปดเพราะนั้นเราเติมช่องนี้ก่อน ถ้าบอกเลขอะตอมมาแล้วเราก็เติมโปรตอนได้เลยโปรตอนเท่ากับสามสิบแปด อิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนก็สามสิบแปดด้วย ส่วน เลขมวลเราก็เอาสองตัวนี้มาบวกกัน ก็ได้ แปดสิบแปด นะคะตัวนี้คือสตรอน เทียม ฟอสฟอรัสเขียนยังไงคะนักเรียน ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัส อ่ะ P ฟอสฟอรัสนะคะอ่ะต่อไปนีออนนีออนนี่ใช้ เอ็น อี อ่ะลืมเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของข้างบน ตัวนี้ก็ต้องเป็นสามสิบแปดแล้วก็แปดสิบแปด อ่าต่อไป เอ็น อี นีออน บอกเลขมวลมาเท่ากับยี่สิบนะคะเลขอะตอมของนีออนเปิดตารางธาตุแล้วเท่ากับสิบ อ่าเท่ากับสิบเพราะนั้นเลขโปรตอนก็เท่ากับสิบอิเล็กตรอนเท่ากับสิบ จำนวนนิวตรอนเอาเลขมวลลบกับเลขอะตอมยี่สิบลบสิบก็ได้สิบโอเค อ่ะ โอเคยกตัวอย่างพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวนักเรียนกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนนะเดี๋ยวครูเอาตัวอย่างเพิ่มเติมมาให้ดูอีกทีวันหลัง นะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาไม่เข้าใจก็คือแชทมาถามเป็นการส่วนตัว นะคะ กลับไปลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะมันจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทอยู่ที่เติมเป็นตารางแบบเนี้ย ครูใส่มาหรือยัง